แปลงร่าง
ตอกแตกตอกแตกเฮ้ยก็ตามอยู่นี่ไง
ไปกันเลย Welcome to the dark side ข้าคือพ่อของเจ้า
Hero Never Die
อยู่กับกันเรา
พูดอะไรของพวกเองเนี่ย
ถึงเวลารวมร่างกันละแปลงร่างพวกเราจะต้องการฮีโร่อยู่
เฮ้ยเขามาแปลงตัวแปลงร่างอะไรแถวนี้เนี่ย
ข้าจะเป็นโฮคาเงะให้ได้เลย
โตแล้วนะ โอเคเอาที่มึงสบายใจแล้วกัน
ดูจบอย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยแล้วนะ กำลังอินฮะสัญญาณเตือนภัยนี่มัน หรือว่าผู้บุกรุกคือริปเปอร์ นี่มันอย่างกับหนังในเรื่องมาสค์ไรเดอร์ที่ดูเมื่อกี้เลยนี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เฮ้ยตอบไปได้
อะไรเนี่ยมันตีสามแล้วนะเฮ้ย
ข้ามีแผนการมานำเสนอนี่สร้างหุ่นให้ข้าข้าจะไปฆ่ามัน แล้วมันก็จะพ่ายแพ้ต่อข้าข้าก็จะช่วยโลกเอาไว้ได้
ไม่มึงปัญญาอ่อนไหมเนี่ย
อ่าดูเหมือนข้าจะต้องปฏิบัติการคนเดียวซะแล้ว ชัวทางสะดวก ไปแล้วนะฮึบ ไหนดูซิเออมันคืออะไรวะเนี่ย เออปุ่มนี้ละกันนะ เออ
วันนี้เรามาพบกับเกมที่มีชื่อว่าอ่ะไอ้อะไรวะ ก็ตูบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันกูและ stream อยู่มึงเห็นไหมเกตจี้
โอ้ ยปวดหัวเออ เออ แผลแค่นี้ไม่ทำให้ข้าล้มเลิกภารกิจได้หรอก แต่ก็เจ็บเหมือนกันนะโดนมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เบอร์เกอร์ร้านนี้อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ขอนั่งด้วยได้ไหม
ฮะ เจ้าเป็นใครกันนะ
กินข้าวกันนะ
อย่ามายุ่งกับข้า
เออเออ เออ
ข้าจะต้องชนะพี่ชายของข้าให้ได้ เริ่มด้วยการประณีตโอ้โหท่านพี่ของข้าชื่อหล่อยิ่งนักเลย เฮ้ยจุ๊บย่าย่าย่า ฮึบจ้า แล้วเมื่อยามว่างข้าก็ต้องฟังเพลงโปรดของข้า สุดจริงๆเลยนะ เฮ้ย ข้อนี้มันยากจังเลยแฮะไม่ทำแม่งเลย
เฮ้ยตีสามแล้วยังมีคนมาเปิดเพลง เฮ้ยตีนไปโดน
ข่าวใหม่ Overwatch ได้เปิดตัวครบรอบหนึ่งปีละ
ダーリンのこと大好きだから。
ฮะเสียงอะไรนะ เสียงนี้ท่านได้แต่ใดมา เจอช่างน่าสนใจยิ่งนักเฮ้ยชอบดูตัวนี้น่ารักจังเลยนะ เฮ้ยอนิเมะตอนไหนออกมานะเฮ้ยมังงะก็น่าดูนะในที่สุดเราก็ได้มานี่แหละแฟนของเราเองน่ารักแบบนี้ต้องหาแล้วโพสเลยแล้วกันอนิเมะคแล็กชอบมากเลยนะ
เกนจิขอร้องละนายนี่สนใจการ์ตูนมากเกินไปแล้วสนใจการอัปเดตดิสิ
มันไม่ได้เรียกว่าการ์ตูนนะมันเรียกว่าอนิเมะต่างหากเรา
เฮ้ยจะให้ทำชุดแบบนี้จริงๆหรอเนี่ยน้องเราบ้าไปแล้วสินะ
ตั้งตารอสุดๆไปเลย
เฮ้ยใครมาเคาะประตูแต่เช้าเนี่ยอาจจะเกจิ
สวัสดีครับท่านอาจารย์
เกจิหมอนนั่นเจ้าได้แต่ใดมาแบ่งอาจารย์ด้วยนะอย่าลืม เอ้ยอะไรกันนะ
พี่จะพูดเรื่องจริงใช่ไหมวันนี้ผมพาแฟนมาเที่ยวเลยครับ
ดีมากสิทธิ์รัก
ถ้าจะแย่นะเนี่ยรอบนี้นะ
มี message มา หาครับผม
New message from Gabriel. Open message.
กดตรงนี้เลยครับถ้าอยากดูนะ
รู้สึกว่ามาจากเกนจิสินะเฮ้ยจะโอ้ยไอ อ้า อ้าโอเคฉันรับได้